สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับว่าสมช.แฉการเมืองชักใยปลุกแบ่งแยกดินแดนหาเสียงสุดโต่งถึงขั้นมีนายกเป็นของตัวเอง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ พลเอกสุพจน์มาลานิยมซึ่งเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.นะครับ ได้พูดถึงสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พลเอกสุพจน์บอกว่าอย่างนี้ครับ เรื่องของพรรคการเมืองที่อาจจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับ จากการจัดกิจกรรมเท่าที่ทราบเนี่ยก็เห็นว่ามีพรรคการเมืองเกี่ยวข้องอยู่ด้วย ทั้งที่อยู่เบื้องหน้าและก็อยู่เบื้องหลังตรงนี้ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นผู้ดำเนินการนะครับซึ่งต้องอยู่ในผลการสอบสวนอยู่แล้วว่าใครเกี่ยวข้องบ้าง นักข่าวถาม ว่าโยงไปถึงพรรคการเมืองที่หาเสียงในช่วงเลือกตั้งด้วยใช่หรือไม่ โดยเฉพาะการหาเสียงว่าจังหวัดภาคใต้เนี่ยจะต้องมีนายกรัฐมนตรีเป็นของตัวเอง ประเด็นนี้เนี่ยพลเอกสุพจน์อธิบายความอย่างนี้ครับบอกว่าถ้าสังเกตการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยค่อนข้างจะสุดโต่งนะครับและก็แรงและหลายเรื่องเนี่ยที่ทางสมช.มีข้อกังวลอยู่ แต่ภายหลังผลการเลือกตั้งแม้จะยังไม่มีการรับรองจากกกต.ก็ตามเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความเคลื่อนไหวของฝ่ายการเมืองที่พยายามจะพูดถึงนโยบายที่จะทำต่อไปซึ่งผมคิดว่านโยบายเหล่านั้นเนี่ยมันนุ่มนวลลงนะครับ และจากการเก็บรายละเอียดดูเหมือนว่านโยบายส่วนใหญ่สอดคล้องกับที่เราเนี่ยพยายามทำอยู่แล้ว ข้อมูลเดิมไม่ว่าอะไรก็ตามที่เชื่อมโยงกับการกระทำที่ผิดกฎหมายเนี่ยจะต้องถูกนำมาพิจารณาทั้งหมดนะครับ ส่วนเรื่องการเอาผิดเนี่ยยังตอบไม่ได้ครับว่าจะเอาผิดกับนักการเมืองได้หรือเปล่า นักข่าวก็ถามว่าสมช.ได้คุยกับหัวหน้าพรรคการเมืองที่หาเสียงลักษณะแบบนั้นแล้วหรือยัง พลเอกสุพจน์ปฏิเสธครับบอกว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยแต่ความจริงแล้วเนี่ยท่านก็น่าจะทราบนี่ครับสมช.กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพูดกันชัดเจนอยู่แล้วเรื่องนโยบายแก้ปัญหาชายแดนภาคใต้เนี่ย รัฐบาลพูดชัดเจนมาตลอดทั้งในสภาในครม.ถึงการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเรามีนโยบายที่ชัดเจนนะครับ นักข่าวถามว่าเบื้องต้นเนี่ย ยังเป็นเรื่องภายในอยู่ใช่หรือไม่ยังไม่มีแรงสนับสนุนจากนอกประเทศใช่หรือไม่ พลเอกสุพจน์บอกว่าอย่างนี้ครับยังไม่มีครับจนถึงขณะนี้แต่เราก็ไม่ได้ตัดออกไปนะครับหากพบว่ามีซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเราได้คุยกับต่างประเทศทั้งระดับนโยบายทั้งหมดและก็ฝ่ายต่างประเทศตลอดจนองค์กรต่างประเทศก็ลงไปรับทราบสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็มีการพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดนั่นแหละครับ